สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เดอะ ริปเปอร์ กลับมาพบกันกับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสำหรับวันนี้ก็นำฟุตบอลมาวิเคราะห์ทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะฮะก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับคลิปใหม่ๆของ เดอะ ริปเปอร์ ด้วยนะครับ สรุปผลทีเด็ดบอลเมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะมันก็มีได้มากกว่าเสียอยู่แล้วนะครับมันก็มีสะดุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะเมื่อวานนี้เชลซีไม่ยิงเลยนะฮะ จบ 0-0 ตายเต็ม คู่ที่2เลเวอร์คูเซ่นก็ไปสะดุดแพ้อีก 1-0 ตายเต็มและคู่ที่3คู่สุดท้ายยังดีนะครับที่ ดาร์มสตัดเนี่ยชนะ 4-0 กินเต็มเมื่อวานจำไม่ได้ว่าให้ตัวไหนตัวเดียว ไม่แน่ใจว่าเป็น ดาร์มสตัดหรือเลเวอร์คูเซ่นนะ ไม่แน่ใจก็สรุปเป็นตามนั้นแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ ขาดทุนไป นะ มันก็มีได้มีเสียนะครับก่อนหน้านี้เราก็กำไรกันอยู่นะครับนะนานๆทีจะตายนะครับก็ไม่มีดราม่าเนาะ มาดูฟุตบอล3คู่วันนี้กันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ฟุตบอลเยอะแยะมากมายวันนี้ก็คัดคู่ที่ดีที่สุดมาให้3คู่เลยคู่แรกเรามาอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลเจอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในรอบเวลาเที่ยงคืน30นาที ใช่เหรอใช่แล้วใช่แล้วนะฮะทีมเจ้าบ้านนะฮะทีมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลอันดับ3ของตารางเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่16ของตารางราคาที่เปิดมาวันนี้ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ เน็ตช้านะครับ โอเค ราคาที่เปิดมาวันนี้คือครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำบอลต่อน้ำล้นนะครับ 1.00 นะไหลขึ้นเป็น1ลูกก็ยังจ่ายน้ำบอลต่อน้ำล้นอีก 1.22 นะครับจ่ายน้ำบอลรองน้ำต่ำเลยนะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงเนี่ย เปิดมาเพียงแค่2ลูกครึ่งไหลลงเหลือ2ควบ2ครึ่งจ่ายสูงน้ำต่ำจ่ายต่ำน้ำล้นจริงๆอ่ะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอ่ะเปิดอย่างต่ำต้องเปิด2ลูกครึ่งนะ นี่มันเปิดมาแปลกๆมาหลายฤดูกาลแล้วนะฮะอ่ะส่วนทางด้านฟอร์มนะครับในรอบของนัดที่ผ่านมาของ นิวคาสเซิลนะครับก็ถือว่าดีมากมีสะดุดแพ้ไปแค่เกมเดียวชนะ4เสมอ1นะครับส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในรอบ6นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าชนะ3เสมอ1แพ้2ส่วนทางด้านตารางคะแนนตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับ3ของตารางเตะเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือ20นัดนะครับ มีคะแนนเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือ39คะแนนนะฮะแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ถ้าวันนี้ชนะก็จะรั้งอันดับ3เอาไว้นะครับวันนี้แมนยูเตะหรือเปล่า วันนี้แมนยูไม่เตะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับวันนี้ความสำคัญเองก็ต้องเก็บ3แต้มอยู่นะ ส่วน head to head นะครับในรอบ6นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2022 ก็จะมีเสมอ 2 ครั้งนะครับนัดแรกในปี 2020 นะครับ 2-2 และนัดล่าสุด2ต่อนัดล่าสุดเสมอ 1-1 นะส่วนอีก 4 นัดที่เหลือก็จะเป็นนิวคาสเซิลชนะไป 3 เกมเวสต์แฮมชนะไป 1 เกมนะครับก่อนหน้านัดล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเวสต์แฮมชนะ 4-2 ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนิวคาสเซิล 3-2 2-0 3-2 นะครับ head to head ก็จะเป็นนิวคาสเซิลซะมากกว่านะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านของทั้งสองทีมนั้นนะครับฤดูกาลนี้นิวคาสเซิลนะครับลงเล่นเป็นทีมเจ้าบ้านหรือทีมเหย้าเนี่ย10 เกมนะครับแล้วก็ดีมากเลยชนะไป 6 เสมอ 4 ไม่แพ้เข้ามาเลยยิง 18 เสีย 5 ยิงเยอะเสียน้อยนะครับเสียเฉลี่ยเกมละครึ่งลูกอ่ะ <laughs> เล่นไป10 เกมเสียแค่5 ลูกเสียน้อยมากนะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองนะครับฟอร์มนอกบ้านของเขานะ10 เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยไม่ดีเลยนะเพราะว่าชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ 2 แพ้ไป 7 ยิง 6 เสีย 13 ครับวันนี้ก็ฟอร์มปัจจุบัน head to head แล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ ตารางคะแนนวันนี้ไว้ใจ นิวคาสเซิลนะครับให้ต่อนิวคาสเซิลด้วยราคาครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ 0.80 นะครับเพราะว่าถ้าเล่นต่อ1ลูกเนี่ยมันต่อแพงไปนะครับราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งควบลูกนี่แหละพอดีแล้วนะครับก็สรุปแล้วให้ต่อทีมเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ เรทครึ่งควบลูกนะคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันในรอบเวลา 21:30 น.หรือ 3:30 น.โบรุเซียดอร์ทมุนด์นะฮะเจอกับไฟบวกนะครับคู่นี้เอง ทีมเจ้าบ้านนะครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ทีมอันดับ4เจอกับไฟบวกทีมอันดับ5อันดับเบียดกันเจอกันจะออกสูงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน เรทแรกที่เปิดมานะครับคือครึ่งควบลูกจ่ายน้ำบอลต่อนะครับน้ำลดเรทที่2ก็จ่ายน้ำบอลต่อลดลง10 ตังค์เหลือน้ำต่ำแล้วก็จ่ายน้ำบอลรองน้ำล้นเพิ่มขึ้น13 ตังค์นะลด10เพิ่ม13นะครับ สกอร์สูงเปิดมาเรท2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ มีทีท่าว่าจะไหลขึ้นเป็น3ลูกบางตลาดเนี่ยไหลขึ้นเป็น3ลูกแล้วนะครับ ไหลขึ้นเป็น3ลูกแล้ว จ่ายสูงน้ำต่ำจ่ายต่ำน้ำล้นในเรท2ลูกครึ่งควบ3นะแต่3ลูกเนี่ยจะเป็นสูงน้ำล้น ส่วนทางด้านฟอร์มนะครับในรอบของนัดที่ผ่านมาของดอร์ทมุนด์นั้น ถือว่าดีมากมีสรุปแพ้ไปแค่เกมหนึ่งชนะ5เกมแล้วก็ชนะ5เกมติดด้วย ส่วนไฟบวกนะครับในรอบของนัดที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันเพราะว่าสรุปแพ้ไปแค่เกมหนึ่งชนะ3เสมอ2นะครับ ส่วนตารางคะแนนวันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะ ไฟบวกกับดอร์ทมุนด์ตอนนี้คะแนนเท่ากันนะครับ34คะแนนนะ อ๋อตอนนี้มันเตะน้อยอยู่นี่หว่านะฮะถ้าวันนี้ชนะก็เบียดขึ้นเหมือนกันวันนี้ต้องเบียดขึ้นเหมือนกันแต่ราคาเหมือนจะมาดอร์ทมูลนะ Head to head ในรอบ6นัดที่ผ่านมาไม่มีเสมอเลยเป็นดอร์ทมุนด์ชนะไป4เกมไฟบวกชนะ2เกมนัดล่าสุดดอร์ทมุนด์ชนะมา3-1ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นดอร์ทมุนด์ชนะมา5-1นะครับนอกนั้นก็จะเป็นไฟบวกชนะในบ้าน2-1 2-1ส่วนมาก head to head จะเป็นการชนะในบ้านนะ6เกมเนี่ยจะเป็นการชนะในบ้าน5เกมเลยนะครับเล่นในบ้านใครก็จะเป็นส่วนมากจะชนะแล้วก็ head to head เนี่ยเท่าที่ย้อนหลังมาเลยนะ จะเป็นดอร์ทมุนด์ชนะมากกว่าเป็น10 เกมเนี่ยนะ เป็น10 เกมเลย ไฟบวกเนี่ยไม่สามารถที่จะชนะดอร์ทมุนด์ได้เลยนะมีแค่2นัดเนี่ยนะฮะที่ชนะได้ในปี 2021 เนี่ยชนะได้แค่2นัดนอกนั้นเนี่ยไม่ชนะเลยนะดอร์ทมุนด์เนี่ย head to head ครองเลยเป็น10 เกมนะครับเจอกันมา15เกมเงี้ยชนะได้แค่2เกม ก็ต้องบอกว่าราคามันถึงมาแพงดอร์ทมุนด์นะส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของดอร์ทมุนด์นั้นนะฮะ8เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเจ้าบ้านหรือทีมเหย้านะครับชนะไป6เสมอ1แพ้1ถือว่าดีมากยิง19เสีย8ยิงเยอะเสียน้อยนะครับยิงเฉลี่ยเนี่ยเกือบเกมละ2ลูกกว่าๆเลยนะเสียเฉลี่ยเกมละลูกส่วนไฟบวกเองนะฮะนอกบ้านในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปใน9เกมนะครับชนะ4เสมอ2แพ้3ยิง13เสีย18ยิงเยอะเสียเยอะนะครับและเสียเยอะมากด้วย ก็ต้องบอกว่า ด้วยการเสียประตูของเขาเนี่ยเสียเฉลี่ยเกมละ2ลูกเลยนะแล้วก็ฟอร์มนอกบ้านของเขาก็ตามทรงนะครับนะ60 40นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่50 50ด้วยซ้ำคู่นี้นะครับให้ยันต่อทีมเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเก็บ3แต้มนะครับ ความสำคัญวันนี้มีราคาก็แพงพอสมควรเลยนะต่อดอร์ทมุนด์ด้วยราคาครึ่งครบลูกครับผม และคู่ที่3คู่สุดท้ายฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันในรอบเวลาเที่ยงคืน30 นาทีนะครับมึนเซตกัตบัตเจอกับขออภัยนะเจอกับชาเก้04นะครับพูด เร็วไปหน่อยนะฮะลิ้นพันกันนะครับ ทีมเจ้าบ้านนะฮะมึนเซตกัตบัตนะฮะเจอกับชาเก้04อันดับ8เจออันดับ18ห่างกัน10อันดับราคาที่เปิดมาวันนี้คือราคา1ลูกนะครับจ่ายน้ำบอลต่อเลยเด็ดปัจจุบันน้ำต่ำบอลรองน้ำเยอะสกอร์สูงเปิดมา3ลูกนะครับจ่ายสูงน้ำเยอะจ่ายต่ำน้ำต่ำ ส่วนฟอร์มในรอบของนัดที่ผ่านมาของกัตบัตนั้นก็ถือว่า 50-50 นะครับชนะ3แพ้3ส่วนชาเก้04คือไม่ดีเลยในรอบของนัดที่ผ่านมา ไม่ชนะใครเลยแพ้ไป4เกมเสมอไป2ส่วนตารางคะแนนเนี่ยนะชาเก้04ตอนนี้รอตกชั้นเลยนะฮะฤดูกาลนี้ตกชั้นจริงหลังจากที่พยายามหนีตกชั้นมาหลายฤดูกาลแล้วอยู่ในโซนตกชั้นตลอดเลยนะฤดูกาลนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะอยู่อันดับที่18อันดับที่สุดท้ายห่างจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่4คะแนนนะครับและห่างจากโซนตกชั้นอยู่ประมาณ6คะแนน ส่วน มุนเซตกัตบัตตอนนี้ก็มี25คะแนนเตะไป18นัดนะครับนัดนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าบอล ที่มาเจอบ๊วยเนี่ยมันต่อราคาครึ่งควบลูกหรือต่อที่ราคา1ลูกเลยเนี่ยนะส่วนมากเนี่ยบอลหนีตกชั้นไม่รอดนะ ส่วน head to head ในรอบ6นัดที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2022 ก็จะมีเสมอ 2 ครั้ง 0-0 2-2 อีก 4 ครั้งที่เหลือก็จะเป็นชาเก้1นัดนะครับชนะ 2-0 ในปี 2020 อีก 3 ครั้งที่เหลือก็จะเป็นกัตบัตชนะ 2-0 4-1 3-0 นะครับก่อนนัดล่าสุดก็จะเป็นกัตบัตชนะ 3-0 นอกบ้าน ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนอกบ้านนะครับกัตบัตฤดูกาลนี้ลงเล่นเป็นทีมเจ้าบ้าน 9 เกมชนะไป 6 แพ้ไป 3 ยิง 22 เสีย 13 ยิงเยอะเสียน้อยนะครับส่วนชาเก้ 04 เนี่ย 8 เกมที่ลงเล่นเป็นทีมเยือนชนะใครไม่ได้เลยเสมอ 2 แพ้ไป 6 ยิง 4 ยิงโคตรน้อยและเสียโคตรเยอะเสีย 16 ยิงเสียเฉลี่ยเกมละ 2 เม็ดอ่ะยิงเฉลี่ยเกมละครึ่งลูก <laughs> ยิงเฉลี่ยเกมละครึ่งลูกยิงได้ไง นะ มั่นใจครับกัตบัตวันนี้ 3 แต้มแน่นอนครับ อย่างต่ำมี 1 เม็ดนะครับก็ไปลุ้นกินเต็มสำหรับเม็ดที่ 2 ให้อยู่ต่อทีมเจ้าบ้านกัตบัตด้วยราคาครึ่งครบลูกหรือ 1 ลูกก็ได้นะครับก็สรุปตามนี้เลยสำหรับ 3 คู่ที่ไปวันนี้ก็เป็นบอลต่อทั้ง 3 คู่อีกแล้วนะครับนะคู่แรกก็เป็นนิวคาสเซิลต่อด้วยราคาครึ่งครบลูกคู่ที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งครบลูกและคู่ที่3คู่สุดท้ายต่อกัตบัตด้วยราคาครึ่งครบลูกหรือ 1 ลูกก็ได้สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับตัวเดียวเน้นๆนะวันนี้ผมลุ้นเชียร์นิวคาสเซิลต่อด้วยราคาครึ่งครบลูกเป็นพ่อเอกของงานครับผมนะแล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และตัวที่ 3 ก็จะเป็นกัตบัตเรียงตามนี้เลยนะครับนะนิวคาสเซิลดอร์ทมุนด์กัตบัตนะครับเต็งเดี่ยวก็จะเป็นนิวคาสเซิลครึ่งครบลูกนะ สำหรับแนวทางที่ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดดีๆก่อนทำก่อนตามการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงสำหรับใครที่อยากจะลดความเสี่ยงนะฮะก็สามารถกดลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปมาได้นะครับภายในกลุ่มก็จะมี ลิสต์บอลสดสูงแรกนะครับนะก็จะมีบอลสดภายในกลุ่มที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับมีได้มากกว่าเสียนะครับสำหรับบอลสดเมื่อวานนี้ก็ทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับวันไหนก็ทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะ ก็ฝากฝังไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถกดลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปมาได้สำหรับวันนี้ก็จะมีทีเด็ดตัวเดียวเน้นๆนะครับที่จะให้ภายในคลิปก็ รอมาติดตาม ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม